สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนซี่กับแฟนค่ะ เดินทางมากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ แต่ว่าเรามาไกลมากนะคะ วันนี้เรามาถึงฉะเชิงเทราเลยค่ะ พอดีว่าแวะมาไหว้พระนะคะ ก็เลยจำได้ว่าเคยกินร้านนี้เลยแบบกลับมากินอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะบอกว่าแบบอร่อยเด็ดค่ะทุกคน นี่นะคะเขาจะทำสดๆเลย แล้วก็จะมายื่นใส่ชามก๋วยเตี๋ยวเรานะคะ อันนี้ก็แบบไส้หวานไส้ผักอะไรต่างๆนะคะ ทุกคน อุ้ยแฟนก็คือแบบอยากกินแล้วนะคะ หิวทำหน้างงๆ น่ากินไหมคะ ในชามนี้นะคะ ก็จะมีตัวทั้งหมดเจ็ดตัวเลยค่ะ แล้วก็อุ๊ยแก้วน้ำก็คือมีความวินเทจนะทุกคนนะมาจากกระป๋อง นี่ค่ะ เขาก็จะตักทำสดๆเลยนะคะ แล้วก็จะมายื่นใส่ชามปึ๊บ นี่ของแฟนไส้ข้าวโพดนะคะ น่ากินมาก แล้วก็ของเด็ดนะคะ ของเด็ดก็คือผักค่ะ เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าใส่แล้วแบบก๋วยเตี๋ยวมีความอร่อยขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ก็คือใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเยอะๆนะคะ แฟนบอกว่าถ้าไม่ถนัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้นะคะ โอเคค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ให้แฟนนะคะ ความจริงก็คือแฟนไม่กิน แต่ว่าเราไม่รู้นะคะ เห็นว่ามันอร่อยแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปอีกนะคะทุกคน อ๋อไม่พอค่ะทุกคนจริงๆแล้วอะสิ่งที่เด็ดกว่าก็คือ กระเทียมเจียวค่ะทุกคน มันต้องกินคู่กับกระเทียมเจียวนะคะ น้ำซุปเนี้ย ก็คือแบบใส่เข้าไปเลยค่ะ จุกๆ แน่นๆนะคะ คืออร่อยมากบอกไม่ถูกดูแฟนชิมโหยกนิ้วอะ ไม่อร่อยก็แบบไม่ได้แล้วป้าแบบว่าดูดูท่ากิน เดี๋ยวดูนะคะ เราจะกินกันแบบไม่หยุดยั้งไม่คุยกันสักคำเดียวนะคะ ก็คือกินเข้าไปค่ะทุกคน คือมันอร่อยจริงๆนะ คือแบบไส้มันก็จะมีแบบผักต่างๆ มีหมู มีหมูยออะไรพวกนี้นะคะ ส่วนน้ำซุปเขาก็จะแบบว่าใส่กระดูก ใส่ลูกชิ้น ใส่แบบเลือด ใส่ตีนไก่ค่ะจำได้ คือว่าอร่อยมาก ถ้าแบบช่วงเทศกาลกินเจเขาก็จะทำเป็นแบบเจ ซึ่งแบบทุกคนต้องมาลองอ่ะ มันดีจริงๆนะ ดูดิแบบกินไม่หยุดเลยนะคะ เออ แบบว่า ห้าสิบบาทอะทุกคนชามเนี้ยจุกๆ แฟนก็คือกินหมด อ๋อ เพิ่มตัวด้วยนะ เพิ่มไปห้าตัว แล้วก็พี่เขาขายดีนะ ขายแบบออนไลน์ดีมาก ขายไลน์แมนอะไรพวกนี้นะคะ อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ สั่งกลับบ้านด้วยสองถุงนะคะทุกคน จุกมาก ชื่อร้านนะคะ ลืมบอก วินเทจ ก๋วยเตี๋ยววินเทจ ก๋วยเตี๋ยววินเทจแปดริ้วนะคะทุกคน